เอาละได้เวลาออกเดินทางกันต่อแล้ว หลังจากสุดที่แล้วทหารผมต้องการพักผ่อน3คนแล้วก็มีคนวิตกกังวลอีก1คนต้องให้เขาพักยาวๆเลยแฮะ โอเคถึงหมู่บ้านร้างมีหมด2ที่ ก็ต้องแบ่งคนไปดูนะเพื่อทรัพยากร ผมใช้เวลาเลือกอยู่สักพักหนึ่งเนื่องจากว่าคนที่มีความสามารถในการค้นบ้านร้างตอนนี้ไม่ค่อยพร้อมกันสักเท่าไหร่ และใช่อย่างที่ผมบอกไปมันมีทั้งหมด2หมู่บ้านร้าง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ผมจึงต้องให้ทหารของผมที่กำลังพักผ่อนอยู่เนี่ยออกไปค้นสำรวจดูก่อนเพราะเธอคือคนเดียวที่พร้อมที่สุดณตอนนี้ ผมรอจนกระทั่งพวกเขาสำรวจเสร็จ ผ้า103ชิ้นเฮ้อไม่เร็ว ส่วนในหมู่บ้านหนึ่งดูเหมือนจะเจอถ่านหินนะแล้วก็มีกระท่อมที่มียาอยู่ด้วย เอาล่ะเรียบร้อยแล้วกลับรถไฟกันได้ แล้วก็ถึงหมู่บ้านที่เหมือนจะสามารถเทรดเกี่ยวกับอาวุธได้นะ ได้เวลาส่งคนไปตรวจสอบ หลังจากที่ไตร่ตรองดูสักพักหนึ่งผมก็เลือกที่จะขายกระสุนปืนไรเฟิลไปบางส่วนเพื่อที่จะซื้อกระสุนปืนกล หลังจากนั้นก็รอพวกเขากลับรถไฟแล้วไปกันต่อ และในที่สุดเราก็มาถึงเพนซ่าแล้ว ผมมาถึงเพนซ่าแล้ว เมืองใหญ่เมืองแรกหลังจากมอสโกดูเหมือนว่าสงครามกลางเมืองก็ลามมาถึงที่นี่ด้วยและผมก็ได้เห็นธงสีแดงที่กำลังโบกสะบัดอยู่เหนือสิ่งก่อสร้างหลายๆหลังไม่นานที่ปรึกษาผมก็เข้ามา พวกเราหวังว่าเราจะได้ผ่านเพนซ่าไปโดยที่ไม่ได้เจอการต่อสู้อะไรแต่อย่างที่ท่านเห็นแหละผู้พันเมืองนี้เลือกฝั่งคอมมิวนิสต์ รัฐบาลเฉพาะกาลของเราพยายามเจรจาให้เราผ่านพวกกองทัพแดงไปได้อย่างปลอดภัยแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้ผลนะอย่างไรก็ตามเราต้องหาวิธีผ่านเพนซ่าไปให้ได้เพื่อที่จะเดินทางไปที่วลาดิโวสตอกเพราะงั้นเราคงหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าไม่ได้ภารกิจของเราจะเป็นการยึดสถานีและบริเวณโดยรอบแล้วก็ผมได้รับรายงานมาว่าพวกคอมมี่ตั้งแคมป์อยู่ที่อาสนวิหารใกล้ๆผมขอแนะนำให้ท่านเข้าไปตรวจสอบตรงนั้นเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีอะไรทำอันตรายรถไฟเราได้อีกอย่างเพนซ่าเป็นเมืองใหญ่ผมจะไม่แปลกใจเลยถ้าเจอ Legionary ของเราอยู่นี่จำคำสั่งของพวกเราได้ใช่ไหมท่านว่าไม่ควรมีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังแล้วก็ผมขอแนะนำให้ท่านเลือกทหารที่มีฝีมือที่สุดของเราสำหรับภารกิจนี้ ก็ตามที่ผู้กองแรงเกอร์แนะนำผมจัดทีมที่ดีที่สุดและคิดว่าเหมาะสำหรับงานนี้แล้ว คิดว่าไงหากเราเข้าไปถามพวกนั้นดีๆ พวกนั้นจะให้เราใช้อู่ซ่อมแล้วก็อัปเกรดรถไฟเราไหม <laughs> มั่นใจได้ว่าเธอใช้เสน่ห์ของพวกนั้นได้นะ พอได้แล้ว แค่ให้เราผ่านให้พวกเขามีก็คงไม่น่ายอมแล้วแหละ เราต้องยึดสถานีรถไฟ เพราะงั้นเราคงได้จะโฟกัสกับการเคลียร์รอบๆสถานีรถไฟก่อน
Ready as I'll ever be.
ไอ้พวกคอมมี่อยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย พวกเราคงได้จะไม่ให้พวกมันเจอตัวเราได้นานที่สุดนะ พวกมันจะไม่เห็นเราหากเราในพุ่มไม้ หรือไม่ก็หญ้าสูง และหากพวกเราค่อยๆเดินเนี่ย พวกมันก็จะไม่ได้ยินเรา แค่ซ่อนแล้วรอมันเข้ามาใกล้ จากนั้นก็ไปข้างหลังมันแล้วก็จัดการ ง่ายๆ แล้วก็ได้โปรดให้มั่นใจนะว่าจะไม่มีใครเผลอยิงปืนออกไปเนี่ย เสียงปืนกับการลอบเร้นเนี่ยมันไม่เข้ากันหรอกนะ ลงนรกไปซะสหาย เอาละได้เวลาเล่นลอบเร้นแล้ว แผนของผมนั้นจะเป็นตามที่ทหารของผมแล้วก็ผู้กองแรงเกอร์ได้บอกไว้ เราจะเงียบที่สุด และยึดสถานีรถไฟนี้
Enemy spotted! Better option, yes. Be right there. He won't see it coming. I'll see to it.
นั่นระฆังเตือนภัยนี่ หากมันสั่นระฆังนั้นแล้วก็พวกเราทั้งหมดที่นี่คงจมขึ้นสีแดงตาย ก่อนจะตะโกนบอกว่าโซเวียตจะรุ่นโลดซะอีก ฮะ ก็ให้มันมาสิ ฉันเบื่อที่ต้องย่องไปมาในพุ่มไม้แล้ว แล้วก็เริ่มคันหลังแล้วด้วย งั้นก็เกาให้เรียบร้อยแล้วก็ไปจัดการกับระฆังแบบเงียบๆก่อนก็แล้วกัน
Listening, sir. Enemy spotted.
อย่างแรกก็ต้องจัดการความเสี่ยงนั้นก่อน ระฆังต้องถูกจัดการ
Taking cover. He won't see it coming. Yes, sir. Enemy! Be right there.
โอเค ความเสี่ยงตัวแรกถูกจัดการ
I'm listening.
ต่อมาก็เป็นการจัดการทหารที่ลาดตระเวนไป มา
I'm taking cover.
Look, what's that?
Кто здесь?
I'm here. Understood.
Understood.
ไม่เห็นว่าบริเวณนี้เคลียร์แล้ว ผมก็เรียกทหารทั้งหมดให้ตามขึ้นมา แต่ก็ยังไม่วายเจอทหารที่ลาดตระเวนไปมาอยู่แถวนี้อีก
I'm here.
Что это было?
I'm all ears. Assuming position. He won't see it coming, sir. Taking cover.
Spotted!
พอจัดการโดยรอบเรียบร้อย
Ready? Yes, I'll take a look.
สถานีรถไฟก็อยู่แค่ตรงหน้า
I'm all ears.
Understood.
Yes, I'll see to it. I'll see what's there.
แต่ถึงแบบนั้นก็ยังมีทหารเดินลาดตระเวนอยู่ ผมจึงสั่งให้ทหารของผมเข้าไปจัดการพวกนั้นแบบเงียบๆซะก่อน
He'll get the point.
I'm Кто здесь?
Ready.
He's a dead man. Moving.
ไอ้พวกคอมมี่รู้ตัวแล้ว คงหมดเวลาย่องเบาแล้วแหละ
Sir.
Finding cover.
Ready as I'll ever be.
I'm here.
Yes? Deploying.
I'm here!
Taking cover.
Your orders?
I'm listening. Onward! Orders, sir!
Orders?
อันนี้ระเบิดลั่นโมเมนต์นะไม่มีอะไรมาก
As you wish.
Awaiting orders.
Moving out. Yes.
Yes, sir.
I'm listening.
โอเคสองคนสุดท้าย
Taking cover.
ไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกนายทำได้ แต่นี่มันยังไม่จบ พวกนายต้องไล่พวกเขาไม่ออกไปให้หมด ยังไงก็ตาม ฉันขอแนะนำให้จัดการหน่วยลาดตระเวน และเส้นทางส่งเสบียงก่อนที่จะบุกพวกมัน
Yes?
Assuming position.
Understood.
ดูเหมือนว่าต่างกับผมจะเจอประเด็นอะไรบางอย่างนะ
Ready as I'll ever be.
Taking cover.
I'm listening. Assuming position.
แต่ก่อนที่จะเข้าไปคุยดูเหมือนว่าจะมีหน่วยลาดตระเวนมาต้องจัดการมันก่อน
I'll see to it.
Coming, sir. Softly done. Engaging.
อะไรก็มาไอ้วิท ต่อย
I'll see to it, sir. In my sights. I'm all ears. I certainly.
ทางนี้ริจินารีมีเพื่อนของพวกนายน่ะถูกจับประโทษอยู่ใกล้ๆนี้ หากอยากช่วยพวกเขาแล้วก็พวกนายควรรีบนะ ถึงแม้ว่าเราควรจะพยายามถึงที่สุดที่จะไม่ทิ้งใครไปข้างหลังยังไงก็ตามระวังไว้ด้วยล่ะไอ้พวกคอมมี่จะพอคาดการณ์แล้วแหละการเข้าไปช่วยเนี่ยอาจจะเสี่ยงหน่อยนะ
You'll make it.
ผมไม่ได้กับผู้กองแรงเกอร์นะ แต่คนของผมคงจะไม่ชอบใจแน่ถ้าเราทิ้งใครไว้ข้างหลัง
Finding cover.
Ready as all. Yes, sir.
ไอ้ธงเฮงซวยนี่มีทุกที่เลย คงไม่มีใครว่าใช่ไหมถ้าเราจะเอามันออกไปเนี่ย ก็ไอ้พวกคอมมี่ไงที่จะว่าเรา ซึ่งก็เอามันออกไปเถอะ
Sir, changing location.
Assuming position. He won't see it coming. Enemy spotted. Orders? Finding cover.
ดูเหมือนอยู่ทางกับผมก็อยากจะจัดการไอ้พวกธงสีแดงเฮงซวยพวกนี้นะ เรื่องนี้ผมไม่ห้ามก่อนแล้วกัน
Orders?
Yes?
Enemy spotted.
Finding cover. Yes.
Yes? I'll take a look.
จุดนี้เข้าชนตรงๆไม่ได้แน่
Something to hide behind.
ระหว่างที่ทหารของผมกำลังดูสถานการณ์กันอยู่ รู้สึกว่าตัวรัตเวนก็จะดวงสวยนะ
Position.
แล้วก็เป็นโอกาสดีเลยที่จะอ้อมด่านตรงนั้น พร้อมกับไปช่วยทหารของเราที่ถูกจับขังเอาไว้
Finding cover.
Understood.
I'm here.
Listening, sir. Yes, sir. I'll take a look. Ready as I'll ever be. I'll see to it, sir. I'll see what's there. Yes. Listening, sir. Yes, I'll see what's there. Consider it done. Take a look.
Yes. Taking cover.
Ready, sir.
I'm moving. Orders. Assuming position.
Yes?
Assuming position.
คงไม่มีทางเข้าไปแบบเงียบๆได้
Here is good. I'm listening.
และทหารของผมก็คงจะไม่อยากให้ศัตรูนะเอากำลังเสริมมาเพิ่ม ฉะนั้นทหารของผมเรามีแผนที่จะจัดการทั้งระฆังและคนที่จะมาเคาะเลย อีกทั้งยังมีการตั้งปืนกลเพื่อกันหลังเอาไว้เพื่อความมั่นใจว่าจะไม่มีใครมาอ้อมเราได้
Assuming position. Awaiting orders.
Pull the pin, toss the egg!
Yes? I'll keep my head down.
Your orders, sir. Here will do.
Should have stayed at home, kid. I'm here.
I'm finding cover. Ready! Ready!
I'm ready. Taking cover.
Yes!
All quiet for now.
Ready? Yes.
Sir?
I'll see to it.
Taking cover.
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ขอบคุณที่มาช่วยนะ สภาพเขาดูแย่มากเลย คงต้องพาเขากลับไปทีหลัง
I'm here.
หลังจากช่วยเหลือเหล่า Legionary เสร็จทหารผมก็ได้ธงไปอีกหนึ่งผืน
Yes, sir.
เราก็ได้เวลาจากการกองลาดตระเวน
Assuming position.
ดึงสลักแล้วก็โยนไป
How can I do that? Yes, sir.
นี่มันลูกเลยเพื่อน
Taking cover.
แล้วมันก็ตามมาตามแผนของเรา Legionary
Yes? Listening, sir. Ready, sir.
As you say, sir.
Let's go! Awaiting orders. I'm here. Take cover.
Say the word.
Taking cover.
Yes.
Listening. Changing location.
Ready! Huzzah!
I'm taking cover. All quiet.
แล้วก็เรียบร้อยกองลาดตระเวนกองแรกถูกกำจัด
I'm all ears.
แล้วก็กองลาดตระเวนกองที่สองนั้นอยู่ใกล้ๆกัน
Orders, sir. Understood.
Yes, I'll take a look.
Taking position. Sod it. You can bet on it.
โอเคกองลาดตระเวนกองที่สองถูกกำจัด
Ready, sir? I'll see to it.
Good.
ตอนนี้หน่วยลาดตระเวนและกองลำเลียงของถูกจัดการแล้ว เราสามารถวางแผนที่จะบุกฐานปฏิบัติการของพวกคอมมิวนิสต์ได้แล้ว ซึ่งเราเชื่อว่ามันอยู่ที่อาสนวิหาร นอกรีดสิ้นดีทำไม่ต่างจากที่พวกมันดูถูกกองทัพขาวไว้เลย มันไม่มีประโยชน์ที่จะบุกเข้าไปในอาสนวิหาร พวกเราควรจัดการพลทหารประจำการรอบๆแทน แล้วก็ระวังเอาไว้ด้วย พวกมันต้องมีอีกเยอะแน่ ไม่งั้นมันคงยึดเมืองทั้งเมืองไม่ได้หรอก
Understood.
แต่ก่อนที่ทหารกับผมจะไปเคลียร์รอบๆอาสนวิหาร พวกเขาก็จะไปจัดการธงสีแดงเฮงซวยนั่นก่อน
Moving.
จากนั้นก็จัดการหน่วยลาดตระเวน
I'll deal with that one. I'm ready. Taste our steel. I'll see to it. I think that was the last of them.
Finding cover.
แล้วก็ดูเหมือนว่าการเข้าไปตรงๆเนี่ยจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสักเท่าไหร่ พวกเขาจึงเลือกที่จะอ้อมไปด้านข้างก่อน
Yes. Taking cover.
I'm moving.
Yes, I'm here. Finding cover.
จากนั้นก็ค่อยเก็บหน่วยลาดตระเวนของมันไปทีละคน
I'll see to it. They won't see it coming. I'm here. Finding cover. I'll deal with that one.
I'm all ears, sir. I'll take a look.
I'm listening. A better option, sir. A better option, yes.
Ready.
และเมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อมก็ในเวลาจู่โจม โดยเคลียร์ถังระเบิดข้ามปืนกลก่อนเพื่อความปลอดภัย
Your orders.
และส่งทหารนายหนึ่งขึ้นไปคุมปืน คราวนี้แหละพวกมันจะต้องตายด้วยอาวุธของตัวเอง
Say the word. Yes?
Understood.
I'll see what's there.
Awaiting orders. Be right there.
Ready as I'll ever be. Finding cover. As you wish. Finding cover.
I'm waiting.
Your orders, sir. He's in my sights. Ready as I'll ever be.
Yes.
Let's go!
Ready, sir. Right you are, sir. All quiet.
เอาละเคลียร์อาสนวิหารได้แล้วที่
For now.
เหลือแค่ธงผืนสุดท้าย
I'll keep my head down.
ดูเหมือนว่าเราเจอการระบาดสีแดงในเมืองนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะ อย่างน้อยคนที่นี่ก็น่าจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นอิสระขึ้นมาหน่อยนะ ก็จริง แต่พวกเขาคงรู้สึกเป็นอิสระได้ไม่นานหรอก รีบไปกันต่อเถอะ อยากรู้จริงๆว่ามีอะไรอยู่ในอู่รถไฟ
Assuming position. Ready, sir. Understood.
โอเค ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว
Yes?
ได้เวลาส่งทหารกลับรถไฟแล้ว
I'm a better option, yes.
เราได้ทราบว่ารีเจนหน่วยอื่นได้ไปจากเมืองนี้แล้ว อีกทั้งเมืองนี้ยังถูกยึดโดยพวกคอมมิวนิสต์อีก แน่นอนว่าเราไม่อยากเสี่ยงให้มันเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกับที่มอสโก ฉะนั้นเราจึงต้องยึดเมืองเพื่อเปิดทางไปต่อให้กับรถไฟ เราพยายามและทำมันสำเร็จ ใช้กระสุนปืนไปเยอะพอควรเลยสำหรับภารกิจนี้ เมื่อสถานีถูกยึดเรียบร้อยแล้ว รถไฟก็เข้ามาที่สถานีตรงที่ผมอยู่ และในขณะนั้นเมืองเนี่ยเงียบมาก และตอนนั้นเองที่ปรึกษาของผมก็เข้ามาอธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ ว่าผมกำลังจะต้องตัดสินใจ ที่นี่มีทางแยกไปเหนือและใต้ ซึ่งทั้งคู่จะพาเราไปวลาดิวอสต็อก ถึงแม้ว่าเราจะมีข้อมูลอยู่ไม่เยอะ แต่เราก็ทราบว่ามีรถไฟหลายขบวนไปทางใต้ ซึ่งมันเชื่อมระหว่างเพนซา เชเนบิส และก็ออมส์ มีรถไฟหลายขบวนไม่ได้รายงานกลับไปหารัฐบาลเฉพาะกาลของเรา ซึ่งมันอาจจะพังระหว่างทาง หรือไม่ก็อาจโดนซุ่มโจมตี หากเราเลือกไปทางนั้น เราอาจจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา แต่หากเราไปอีกเส้นทาง เราจะไปที่ยาคาตระบุก่อนที่จะไปถึงออมส์ โดยตรงนั้นมีกองทัพขาวอยู่ มันอาจจะเพิ่มโอกาสให้เราหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกองทัพแดงได้ และหาก Legionary บางคนเลือกที่จะไปเส้นทางนั้น พวกเขาอาจจะยังไม่ตาย เราจะมีโอกาสเจอพวกเขา ทั้งสองทางนี้ในแง่ของคำว่าโอกาสนะมันแทบไม่ต่างกันเลย แต่การหาอาหารและเชื้อเพลิงนะจะยากขึ้น ไม่ว่าเราจะไปทางไหนก็ตาม เราควรจัดสรรปันส่วนเสบียงให้ดี ท่านจะเลือกไปทางไหนผู้พัน ทางเหนือหรือทางใต้ เอาละเรื่องหนักใจมาอีกแล้ว ทางเหนือหรือทางใต้ ถ้าจะปลอดภัยก็ต้องขึ้นเหนือ เสี่ยงหน่อยก็ลงใต้ ใจจริงก็อยากรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นกับขบวนรถไฟที่ไปทางใต้ แต่ผมกำลังแบกรับชีวิตของเรา Legionary บนรถไฟขบวนนี้อยู่ ผมจึงเลือกที่จะไปทางเหนือเพื่อความปลอดภัย หวังว่าท่านจะเลือกถูกนะ โอเค ทหารที่เราไปช่วยมามีทั้งหมด4นาย โอ้ไม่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  ขบวนรถไฟเรามีที่ไม่พอสำหรับทุกคน บ้าสิ้นดีเลย ผมน่าจะขยายตู้ขบวนให้มากกว่านี้ ผมต้องเลือกทิ้งคนไว้ข้างหลัง หลังจากเสียงเคาะประตูร้อยโทซาวดาก็เดินเข้ามาพร้อมส่งกระดาษจดข้อความจากโทรเลขให้มองก็รู้เลยว่าเขากำลังกังวลแต่เขายังไม่พูดอะไรเพราะรอผมอ่านข้อความนั้น คำสั่ง377ถึงเหล่ากรรมกรประชาชนและทหารของโซเวียตตั้งแต่ที่เพนซาจนถึงวลาดิวอสโตกหากพบเจอทหารของเชโกสโลวาครีเจียนที่มีอาวุธอยู่ในมือให้ทำการยิงใส่ทันทีเพราะเหล่าทหารของเชโกสโลวาคนั้นเป็นหนึ่งในส่วนของลัทธิจักรวรรดินิยมระหว่างประเทศที่กระทำการสนับสนุนและต่อต้านการปฏิวัติด้วยการพยายามแยกไซบีเรียออกมาฉะนั้นรถไฟของเหล่ารีเจนทุกขบวนที่มีอาวุธแม้แต่ชิ้นเดียวจะต้องถูกยึดและเหล่า Legionary จะต้องถูกจับ ตอนนี้เราได้ส่งกองกำลังไปจัดการและลงทัณฑ์เหล่าผู้ก่อความไม่สงบแต่หากเหล่าเชโกสโลวาค Legionary ยอมวางอาวุธลงพวกเขาจะได้รับการดูแลเยี่ยงพี่น้อง และรถไฟทุกคันที่มีเชโกสโลวาค Legionary อยู่จะไม่สามารถไปทางตะวันออกได้ไกลกว่านี้แล้ว ผู้ใดที่ให้ความช่วยเหลือเหล่า Legionary หรือปล่อยให้เขาผ่านไปจะถูกพิจารณาว่าเป็นคนทรยศและได้รับโทษสถานหนัก ลงชื่อกรรมการราษฎรฝ่ายการทหารและการทหารเรือตอสกี้ ผู้พันผมเจอกระดาษแผ่นนี้ในเพนซ่ามันมีวันที่ระบุเอาไว้ด้วย ข้อความนี้ถูกส่งก่อนที่เราจะถึงมอสโกซะอีกผู้พันกาดิดพูดถูกพวกมันไม่เคยคิดจะทำตามที่มันพูดไว้หรอกไอ้โมโรซอฟแม่งแค่สารเลวจอมกันล่อนแค่นั้นแหละ ผู้พันพวกเราเจอขบวนรถไฟเนี่ยแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะเราต้องชำแหละออกมาประกอบแล้วก็ได้แค่ขบวนเดียวเท่านั้น ท่านจะเลือกขบวนไหนเหรอ ผมใช้เวลาครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่งจนในที่สุดผมก็ต้องเลือกและผมก็เลยจะประกอบเป็นตู้โรงครัวแล้วกัน รับทราบแล้วครับผู้พัน ผมเชื่อว่าตู้โรงครัวนี่แหละจะช่วยเราได้ แต่เหมือนว่าผมจะลืมเช็คว่าเรามีพ่อครัวน้อยมากเลย คงได้เวลาหาพ่อครัวไม่ก็ฝึกพ่อครัวคนใหม่แล้วแหละ เราสามารถใช้เสบียงธรรมดา10ชิ้นสมุนไพร20เพื่อออกมาเป็นอาหาร20หน่วยได้เยี่ยม หลังจากการเตรียมตัวอยู่สักแป๊บนึงก็ได้เวลาเดินทางต่อเอาละสู่ทางเหนือทางที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เรามีอะนะ เอาละเราถึงแล้วสถานีรูนิโน ที่นี่ไม่เหลืออะไรแล้วผู้พันเหลือแต่ซากนะ ให้ตายเถอะกลายเป็นสถานีร้างไปแล้วเป้าหมายแล้วก็อยู่อีกไกล แต่ก่อนที่จะไปต่อผมเลือกที่จะอัปเกรดขบวนรถจักรก่อน ตู้ก็อยากอัพนะแต่อัพทีหลังแล้วกัน เราต้องทำทีละอย่างเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะจอดได้นานมาก เนื่องจากตอนนี้คอมมี่มันพยายามตามล่าพวกเราอยู่ มีหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆแน่นอนสิผมต้องส่งคนไปตรวจสอบอยู่แล้ว เผื่อมีอะไรให้เราแลกเปลี่ยนแต่อย่างแรกเลยต้องตั้งหน่วยขึ้นมาก่อน เหมือนได้เจอปัญหาฮะตู้เสบียงเราเต็ม ระหว่างรอผมก็เอาอัปเกรดตู้เสบียงเลยแล้วกัน ภัยอันตรายกำลังรอผู้เจ้าอยู่ภายภาคหน้า เสียงแข็งกร้าวดังออกมาจากขอทานที่คนของผมเจออยู่ข้างถนนเขาชี้มาที่คนของผมด้วยมือที่ผอมแห้งแต่ดวงตาของเขากลับส่องประกายอยู่ภายใต้ผมที่รกรุงรังและสกปรกนั่น พวกเขาจึงเลือกที่จะฟังคำเตือนหน่อยโอ้โหปัญหาที่พวกกองทัพแดงมันสร้างน่ะมันช่างน้อยนิดหากเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในพนาเวทมินและความลับของมันและเธออยู่บนทางที่ผู้เจ้าจะต้องผ่านเพื่อมองหาเราผู้ไร้บ้านเหมือนกับพวกเจ้า ไม่ใช่ว่านายเองหรอกที่เป็นคนไร้บ้านนะ ทั้งประเทศคือบ้านข้าเว้ยไอ้งั่งแล้วไหนบ้านเจ้าล่ะ เขาก็พูดถูกนะ สนใจจะแบ่งอาหารให้ข้าเพื่อแลกกับคำแนะนำหน่อยไหมมันอาจจะช่วยในการเดินทางของเจ้าได้นะ โจโรเมียหยิบอาหารกระป๋องเล็กขึ้นมาและยื่นให้ชายขอทานนั่นก่อนที่เขาจะรับมันไว้และเก็บเข้ากระเป๋าจากนั้นก็ยิ้มและเริ่มเล่าเรื่องราว ในพนาเวศที่ที่ความสะพรึงนั้นรออยู่ณกระท่อมที่มีขาเป็นสกุณาที่ที่บาบายากายายแก่ผู้ชั่วร้ายอาศัยอยู่จงพึงสังวรหากเธอให้ที่พักนั่นคือเหยื่อร่อจงอย่าตกลงเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นเหยื่อของนางแด่เราผู้ไม่ให้เครื่องบรรณาการแด่นางอาจจะจบลงด้วยการเป็นเครื่องบรรณาการเสียเองนี่ฉันจ่ายอาหารเพื่อมานั่งฟังกรหลอกเด็กงั้นเหรอผมว่าน่าจะอย่างนั้นแหละ ทหารของผมหัวเราะและเดินจากออกมาและปล่อยให้ขอทานเผชิญชะตาของเขา เมืองที่ส่งไปแลกเปลี่ยนไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยผมจึงทำการขายของแทนแล้วกัน ปัญหาตู้เสบียงเต็มก็ได้รับการแก้ไขเรียบร้อย ได้เวลาส่งคนกลับไปประจำจุดแล้ว และหน่วยที่ส่งไปแลกเปลี่ยนของก็กลับมาแล้ว ได้เวลาเดินทางต่อแล้วสินะ ไปกันเถอะ แล้วก็มาถึงสถานีรูเซียฟกา ของแลกเปลี่ยนที่นี่แทบไม่มีเลยแฮะ แล้วก็ไหนๆก็แวะสถานีแล้ว ผมจึงเลือกจะอัปเกรดตู้โดยสารไปเลยแล้วกัน โดยตู้หนึ่งจะเพิ่มคุณภาพในการเป็นอยู่ และอีกตู้จะเพิ่มขนาด เพื่อให้รองรับกับ Legendary ที่จะมาในอนาคต หลังจากที่อัปเกรดขบวนโดยสารที่ 3 เสร็จ ผมก็เลือกทหารที่เหนื่อยล้าที่สุดมาพักตู้นี้ เพราะตู้นี้เป็นตู้ที่สบายที่สุดแล้วนะตอนนี้ โอเค ที่เหลือก็ได้เวลาออกเดินทางต่อ แต่การเดินทางจะเป็นยังไงนั้น ก็ติดตามตอนต่อไปเนี่ย